เอาละครับ ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันต่ออีกแล้วนะครับ ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ ก็เดี๋ยวจะบอกว่าเบจิโต้เนี่ยนะ ไม่เปิดเส้นทางก็ได้นะ เออ ก็เก็บปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วรอกด Awaken เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าซามาสุนะครับผมจะไม่ออกมาก็เดี๋ยวแลกแม่งใน loop นี้เนี่ยแหละครับ ไม่เอาแล้วนะ ส่วนไอตัวอื่นนี่อย่ามาอีกนะไอ้ห่านี้อย่ามาให้เห็นนะครับ อย่ามาอย่าบังอาจโผล่มาให้เห็นหน้าเด็ดขาดนะครับบูซูเปอร์นะฮะแล้วก็เบจิโต้บลูตัวนี้นะครับไอ้นี่ยังได้อีกตัวหนึ่งนะอ่าดาวลุงไปไอ้นี่ก็อ่ะเอามาก็โอเคอ่ะมาส่วนซามาสุได้จะเป็นปลื้มมากทั้งก็โอเคไอ้นี่ไม่เอานะกูหังมาดาวลุงก็โอเค ทั้งฟิวเจอร์ก็โอเคมันก็โอเคหมดอะคือหน้าตู้นี้มันโอเคหมดเว้ยมันควรจะได้สักตัวหนึ่งเข้าใจไหมฮะ loop สุดท้ายแล้วนะ พอแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ <laughs> ไม่เอาหมายถึงไม่เอาไอตัว <laughs> เยี่ยเวจิโต้บูนะ โอเคมาคุริลินมาก่อนเลย Let's go multi แรกโว้ย เราต้องได้ เราต้องได้ อะไรที่มันไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะซามาสุนี่คือถือว่าเป็น W ของคลิปนี้นะ โอ้โห แล้วเป็น อ่า คุริลินกับ combination ที่น่าจะได้สาม เอส อาร์ กากๆอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยคุริลินเอ้ยไม่เคยช่วยเลยเลย ไม่เคยคาดหวังหานเลยได้นะคุริลินเนี่ยเอาจริงๆมาเป็นคู่กันเป็น pair ดีๆแท้ๆโอ้โหโอ้โหแล้วก็บูซูเปอร์มึงบ้าปะเนี่ยมึงออกมาทำไมเยอะแยะวายห่าเนี่ย คือตู้นี้ผมว่าจะดวงผูกกับไปหานี่เกินไปหน่อยแล้วว่ะ มันบ้าเกินไปหน่อยแล้ว มันมันบ้าบอมาก มัน <laughs> มันบ้ามาก Full Power Blow Job My God โอ้ย บู กูเกลียดบู โอ้ยโคตรเกลียดบู อ้าว แต่ได้ฟิวชั่นบลูเลยเฮ้ยแม่งไม่มีอย่างงี้ แม่งเอาโต้เหลืองมาให้ผมอีก มันต้องเอาโต้เหลืองมาให้ผมอีก โต้เหลืองสีเหลือง โต้บลูสีเหลืองอะโต้บลูสีเหลืองกับบูซูเปอร์ โต้บูสีเหลืองกับบูซูเปอร์ โต้บูสีเหลืองกับบูซูเปอร์ มาแน่ๆ โต้บูสีเหลืองกับบูซูเปอร์ ออกมาตัวไหนตัวหนึ่ง โอ้โห แอล อาร์ สามปีเชี่ยเอ้ย ไม่เอา บ้าบอ บ้ามากไม่เอา เป็น แอล อาร์ ทั้งทีมึงได้ แอล อาร์ สามปีหอยหลอด เอ้ย โกฮังก็ยังดีดาวลุงเท่ๆไป อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วโกคูตัวแรกของเกม โคตรเซ็งอ่ะ โอ้โห ได้ แอล อาร์ แล้วไงวะ เอาเว้ย จบแล้วล่ะ จบเพแล้วอย่างเงี้ย ดูจากทรง แอนิเมชั่นอีก ไอ อะไรนะ มิติโรเซอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นโผล่มาหน่อยนึงวะ โอ้โห เซ็งเลย ที่มันได้อย่างนี้ดิ อย่างน้อยแบบมีท่านเซนโออะไรโผล่มาให้ชื่นฉ่ำหัวใจก็ยังไม่ได้ครับส่วน multi นี้นี่ผมว่าน่าจะตาย น่าจะ dead air แม่งเอ้ย Android สิบแปด อย่าง อย่างไร้ประโยชน์ โอ้โหแม่งเอ้ยอย่างเซ็งมา สักทีโอ้โหจบเฮ น่าจะไม่ได้เลยนะครับไม่มีเซนโออะไรโผล่หัวมาด้วยไม่มีมิติโลเซไม่มีอะไรทั้งนั้นอ้าวแต่ได้ anniversary ว่ะก็เท่ากับได้ สาม เอส อาร์ กับกากมันก็แค่นั้นแหละใช่ไหมอ้วนยังไม่ได้ DOG SUMMON เลยนะ part two เดี๋ยวจะให้ DOG SUMMON นะโอเคไหม ท่านนี้ยังไม่ต้อง DOG SUMMON นะ ไหนดูสิ เดี๋ยวให้ตั๋วเดี๋ยวให้อ้วนกดเนี่ยอ้วนน่าจะนำโชคได้อยู่มีตั๋วอยู่ ตั๋วได้อีกสามใบ แล้วบูซูเปอร์มึงเป็นห่าอะไรเนี่ยฮะมึงเป็นห่าอะไรกับบูซูเปอร์บูซูเปอร์พ่อมึงโอ้โหได้ทางโอเคโอเค โอ้โหแต่บูซูเปอร์มึงอะไรวะมาทำเพื่อแล้วซามาสุมันคูดบีซามาสุ ทั้งนั้นเลยนะเว้ยแล้วก็ถังอีกแล้วโอ้โหโคตรกากขยะเดน แม่งโคตรเซ็งเซ็งที่บูซูเปอร์มึงเป็นหาอะไรมึงเป็นหาอะไรกับกูเนี่ยมึงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะฮะจะมาให้ได้เหรอวะมึงเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ยมามาตีสุดท้าย เราจะให้อ้วนกด อ้วนไม่กดหรือไงกดตั๋วให้หน่อย อย่าเพิ่งไปกดตั๋วให้ก่อน กดตั๋วให้ก่อนกดตั๋วให้ก่อน กดตั๋วป้าๆก่อน เอากดกด กดกดกด อ้วนกดก่อน อย่าเพิ่งไป ตัวเต็มอีกเอา อ้วนกด อืมอืมเอามา อ้วนกดได้ละอ้วนดูก่อน โอ้โหอ้วน ดวงอ้วนมันอยู่ไหนหมด ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลยสยะสามธรรมดาสยะก๊อตไหมไม่ได้ด้วยสยะสามธรรมดามากอ้วนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย โอ้แม่งเอ้ยเหมือนคลิปมาเปิดอ้าวอ้วนทำไม่ได้ถังอีกตัวแต่ก็ได้เออ โอเคถังก็ถังสมาสุไม่ได้ก็แลกแม่งก็ได้วะ วีเนย สรุปได้แค่เนี้ย เปิดมาอีกลูปนึงปลดจังในตัวพวกนี้ โอ้โห อะไรวะ เอาไงดีวะเนี่ย กดให้หมดเลยให้สามมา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  มา เราจะมากดกันต่อโดยที่เราปลุกแบรี่มาเป็นคนกดบ้างหน้าแบบ ตายแล้วลูกกำลังหลับอยู่หน้าเบี้ยวหมดแล้วเอา มาแบรี่ แบรี่จะเป็นคนกด multi นี้ มันกดยากจังวะเนี่ย อืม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  อืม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 ต่อยรัวๆต่อยรัวๆมาแบรี่ summon สำเร็จแล้ว เราจะเพิ่งกัดกันสิอ้าวแบรี่ summon ว่ะแบรี่ summon ได้ฟิวชั่นโอเคอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ไม่เป็นอากากากแต่ได้วีโต้เหลืองแล้วก็จะบูซูเปอร์บูซูเปอร์ถ้าแบรี่ถ้าแบรี่เอาบูซูเปอร์นะแบรี่จะไม่ได้กินขนมนะแต่ถ้าแบรี่เปิดได้ แต่ถ้าแบรี่เปิดได้ แอล อาร์ ดิจิโต้เขียวนะเดี๋ยวจะให้ขนมแท่งใหญ่ เดี๋ยวให้ขนมแท่งใหญ่กับแบรี่นะ ดูก่อนแบรี่ ซามาสุก็ยังดีนะแบรี่ โอ้บูซูเปอร์
Why are we still here? Just to suffer?
เป็นห่าอะไรวะไอ้บูซูเปอร์แบรี่แบรี่ทำไมกดบูซูเปอร์มาให้ป๊อปปี้อีกแล้ว แล้วมึงตู้มึงล็อกบูซูเปอร์อะไรกันนักกันหนาวะไม่เข้าใจไวโจเลย อ้วนอย่าเพิ่งสิ จะขู่ทำไมกันนักกันหนาอ้วนมากดก่อน อ้วนอ่ะอ้วนไม่กดแบรี่เนี่ยแหละกด เพราะว่าแบรี่เนี่ยกดได้ อ้วนอย่าเพิ่งมาขัดขวางได้ไหม เอามาแบรี่กดต่อ หมดแล้วนะหมดตัวแล้ว เบจิต้าเราเว้ยฟิลอีกรอบนึงบูซูเปอร์อีกดิแม่งเอ้ยไม่เป็นเบจิโต้บูสักทีวะอย่างน้อยโกหังมาก็ยังดี สามปีกูไม่เอานะเว้ย แล้วบูซูเปอร์อีกเปล่าบูซูเปอร์บูซูเปอร์บูซูเปอร์บูบูซูเปอร์ อย่าเพิ่งขู่กันสิตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็ม บูซูเปอร์บูซูเปอร์ บูซูเปอร์ เร็วโอ้โหตัวสุดท้ายแล้ว ออกมาเป็นสมาสูเขียวโคตรกาก เกลือแดก โอ้โหแล้วท็อปโป้เกลือหนักเข้าไปอีก แบรี่ทำไมดวงไม่ดีเลยลูก แบรี่กดต่อ เอามา มาติสุดท้ายแล้วก็รอบฟรีอีกหนึ่งเดี๋ยวก็ยังไม่สุดท้ายนะสิแบรี่กดรัวๆลูก โอเคมา อยู่ดูผลงานกันก่อน เวจิต้าสมะมาอีกแล้ว ฟิวชั่นสามครั้งติดครับผม ถ้ามึงไม่บูสักรอบหนึ่งเลยเหรอแล้วส่งมาแต่สมาสุร่างเก่าเนี่ยนะฟิวชั่นสมาสุสมาสุไหมไม่เห็นส่งมาเลย ให้มันได้อย่างนี้โคตรหัวร้อน โตบูโตบู โตบูเหลืองไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ถังไม่ใช่ไก่ไม่ใช่แกแต่ถังปลดสองทางแล้วแบบนี้ โตเหลืองโอ้โหแม่งเอ้ยเหลืองจริงด้วยแบรี่ เบลลี่ทำไมทำแบบนี้ แล้วก็ลิงยักษ์โอ้โหปิดตำนานความกากเอายังมีอีกเหรอนึกว่าหมดว่าไอ้นี่แล้วแต่ก็กากแน่นอนลิงยักษ์สองตัวในมัลติเดียวโคตรฟิน ฟินบรมนรกแตกโอ้โหเกลือแดกบรมมากเลยลูกมา มือดีมากสามครั้งหนูได้หนูได้ไอ้นี่หมดเลยนะ สามครั้งหนูได้เบจิโต้หมดเลยนะรอบสุดท้ายแล้วลูก เดี๋ยวตั๋วหนึ่งใบมาป้ากดเอง เบจิต้าอีกแล้วว่ะ ฟิวชั่นสี่ครั้งติดโอ้โหแบลลี่ มือทองมากแต่ว่าแบบนี้มันไม่ไหว <laughs> แบลลี่มือทองมากแต่แบบนี้มันไม่ไหวนะลูกถ้ามันไม่ได้ตัวอะไรที่มันได้เรื่องมา มันจะไม่ได้เรื่องเลยนะ มันจะไม่ได้เรื่องเลยนะแบลลี่ลิงยักษ์เปิดตำนานด้วยลิงยักษ์ให้แบลลี่เป็นคนกดเลื่อนดีกว่า อ้าวโกหังลุงไม่ต่อ จะลงไห้ จะลงไห้แล้วอ่ะ แบลลี่กดได้แบบโกหังลุงได้ โอ้เอ้ยก็หมดแล้วเนาะ โอเคนั่นโกวาด แล้วก็ซาบาสุ <laughs> ปิดตู้แบบโอเคในที่สุดก็ปิดตู้จริงๆสักทีแม่งเอ้ย โอ้ยเราเหนื่อยใจเอาว่าถือว่าไม่ได้ปลดทางก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมก็ได้ตัวที่ผมอยากได้สักทีนะครับในที่สุดรอคอยมานานก็ปิดถือว่าได้ครบทุกตู้อะทุกตัวในตู้แล้วอะไม่แต่ <laughs> โกหังลุงไปแล้วก็ซามาสุนะครับในที่สุดก็โผล่หัวมาให้ผมสักทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเดี๋ยวยังไงก็ผมไปกดตั๋วใบเดียวเอาเองแล้วกันเนาะนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กับความเกลือนี้ด้วยนะครับที่ไม่ได้ แอล อาร์ นะครับผมโอ้โหไม่ได้ปลดเส้นทางก็ช่างหัวมันนะเอ๊ะที่บอกไงแทนที่จะมากดโกจิต้านะผมว่าผมเผลอปลดสองไปแล้วเออมาถลายตะเหลือกตู้นี้เนี่ยตั้งๆที่ไม่ควรจะเสียตังค์เพิ่มเนี่ยเออมาเสียตังค์เพิ่มได้นะเดี๋ยวผมกดตั๋วใบเดียวแล้วกันไปเรื่อยๆขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับใครยังไม่ได้ก็ยังเดี๋ยวยังมีเพชรเรื่อยๆทุกวันรายวันตู้ก็ยังอยู่อีกตั้งนานนะอีกตั้งหลายวันนะครับผมยังไงก็ขอให้กดได้โชคดีกันสักวันหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง เอ เอส อาร์ วะ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่แน่ ก็ยังไม่แน่เว้ย จะได้จากตั๋วใบเดียว โอ้โหครั้ง สัตว์ทางกล้ามอีกบ้าสายหยิบไมค์มาแม่งเอ้ย เหี้ย ไป ปิดด้วยเกสไซยแมนโอเค มา ซิงเกิลมาเลย เฮ้ย ซิงเกิลได้ ฟิวชั่นเหรอวะ เฮ้ย ชิบหาย หมดใจอะไรเนี่ย เฮ้ย
Gotcha, bitch!
กูหังลูก ล้นแล้วอ่ะแม่งเอ้ย you could be you could be you could be แอล อาร์ แม่งเอ้ย อีหอยหลอดเอ้ย